สวัสดีครับร้าน เอส.พี.ฟาร์เมอร์ เซลล์ ครับขอนำเสนอเครื่องผสมอาหารครับรุ่นนี้จะเป็นขนาดเล็กของทางร้านนะครับผมขนาดบรรจุของรุ่นนี้ 50-100 กิโลนะครับ ความสูงของเครื่องนะครับตัวนี้นะครับสูงจากพื้นนะครับถึงข้างบน108 เซนนะครับ ความกว้างนะครับด้านหน้าเลยนะครับผมตัวนี้กว้าง85 เซนนะครับ ด้านข้างนะครับความกว้างด้านข้าง ตัวนี้50 เซนครับ แล้วก็ความลึกของถังนะครับตัวนี้นะ ครับ ถังมีความลึก60 เซนนะครับตัวนี้นะครับ ใช้มอเตอร์1แรงครับตัวนี้เป็นตัวเล็กครับมอเตอร์1แรงนะครับแล้วก็มีเกียร์ทดเบอร์60ครับผม นะฮะ ระบบภายในนะครับทุกรุ่นนะครับเราจะใช้ระบบเกลียวหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับผมการใช้งานของเกลียวหมุนมันจะคลุกเข้ากันได้ง่ายนะครับมีฝาเปิดได้2ด้านเหมือนกัน นะครับทดสอบให้ดูครับ นะฮะการหมุนของเครื่องนะครับแบบนี้เลยนะครับ การผสมใช้เวลาแค่5 นาทีต่อครั้งนะครับผมทางออกของชิ้นงานนะครับตัวนี้ ความกว้างของชิ้นงานนะครับ8 นิ้วนะครับผมตัวนี้นะประมาณ20 เซนนะครับนี่ออกง่ายเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมเครื่องผสมของเราฮะมีจำหน่ายที่ร้าน เอส.พี.ฟาร์เมอร์ เซลล์ ครับจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับตัวนี้รับประกันเครื่อง6 เดือนครับโอเคนะครับ